ไอ้รุ่งเรือง ไอ้รุ่งเรือง มา ไอ้รุ่งเรือง รุ่งเรือง สู้เหรอ อ๋อ สู้เหรอ อ้าว สู้เหรอ รุ่งเรืองสู้เหรอ สู้เหรอ สมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่นะครับ สวนฐานันดรนะครับ แม่ดาวเรืองนะครับ กับไอ้รุ่งเรือง เป็นควายตู้ครับ ควายตู้ตัวน้อยๆ ตันๆ นะครับ สมาชิกใหม่มาแล้ว ค้ำๆ คูนๆ นะครับ อนาคตนะครับ อนาคตสิเห็นรุ่งเรืองนะครับ ดึงไถนะครับ อนาคตได้ดูแน่ๆ นะครับ เดี๋ยวขุนซะก่อนนะครับ ใหญ่ได้จักปีหนึ่งนะครับ โอเคครับผม